สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์วันทองนะครับ วันนี้เราอยู่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษอำเภอ
กันทรลักษ์
กันทรลักษ์นะครับ เรามาเยี่ยมนะครับสวนไร่ทับทิมทอง
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวมาเจอเจ้าของสวนเลยครับ แล้วก็วันนี้เราจะพูดคุยในส่วนของเกษตรอินทรีย์ แล้วก็นวัตกรรม 4T กับ Bio 4T ของเรานะครับสวัสดีครับ แนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
ค่ะสวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันทับทิมศรีคูณค่ะเป็นเจ้าของไร่ทับทิมทองค่ะ
นะครับไร่ทับทิมสวนทุเรียนแห่งนี้กี่ไร่ครับผม
ที่ได้ผลผลิตแล้วก็คือ22ต้น
22 ต้นนะแล้วต้นทุเรียนที่เห็นอยู่ด้านหลังของเราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ22ปีแล้วค่ะ
อายุ 22 ปีครับ ด้านหลังเห็นของเราเนี่ยที่เห็นสวยๆออกดอกเยอะแยะมากมาย เป็นเพราะว่าเป็นผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยเนาะ
ค่ะ
นะครับ พูดถึงปัญหาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาใช้นวัตกรรม 4T กับ Bio 4T ของเราเนี่ยนะครับปัญหาก่อนหน้านี้มีอะไรบ้างครับ
ต้นเขาโทรมต้นเขาจะตายแล้ว
ลักษณะโทรมจะตายเป็นยังไงเล่าให้เราฟังนิดนึง
ก็คือใบเขาจะเหลืองแล้วก็เขาจะสลัดใบทิ้ง
ครับ
ก็คือแต่ก่อนที่เรายังไม่ได้ใช้ตัว 4T ช่วงที่เราจะได้ผลผลิตก็คือเขาสลัดทิ้ง
อ๋อแทนที่เราจะได้ผลผลิตกลับไม่ได้เลย
ใช่ใช่
ก็ทราบข่าวมาว่าใช้เป็นปีแล้วใช้มาเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วค่ะค่ะ
1 ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับ ผลลัพธ์จากการใช้ 4T ผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจมากแต่ก่อนจากที่ช่วงที่เราจะได้ผลผลิตก็คือเราไม่ได้ถึงตัน ค่ะ
22 ต้นเนี่ยนะได้ไม่เคยถึงตัน
ไม่ถึงตัน แต่พอเรามาใช้ตัว 4T ก็คือ
ครับ
เราสปีดขึ้นมา4ตันเลยค่ะ
โอ้โห4 เท่าตัวเลยนะ
ใช่ใช่ต้องขอบคุณ 4T ขอบคุณบริษัท A4S ด้วยค่ะประทับใจจริงๆ
ทำให้เราได้ผลลัพธ์ถึง 4-5 เท่าเลยนะจากการใช้
ใช่ใช่ ใช่
4T แล้วประหยัดไหมฮะ
ประหยัดประหยัด
ประหยัดมาก
ประหยัดมาก
22 ต้นนี่เราใช้เองเลยใช่ไหม
ใช้เองค่ะ
ใช้เองคือไม่ต้องจ้างใครใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาบอกนิดนึง สำหรับพี่ทับทิมใช้ยังไงราดโคนหรือฉีดพ่นอะไรยังไงครับ
ฉีดพ่นค่ะ
ก็ใช้วิธีการฉีดพ่นเลย
ค่ะค่ะ
อ๋อยังไม่ได้มาเพิ่มเติมในส่วนของการปรับปรุงดินฉีดพ่นลงดินยัง
ยังค่ะ
โอเคเราก็สามารถใช้ได้ทั้งฉีดพ่นทางใบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถเอามาผสมน้ำราดโคนเปรียบเสมือนการให้ปุ๋ยบำรุงดินไปเลยนะครับแล้วก็ปรับสภาพดินให้เราด้วยดีไหม
ดีค่ะ
โอเคซึ่งที่นี่จะดังในเรื่องของทุเรียนภูเขาไฟ
ค่ะ
จุดเด่นของความอร่อยมีอะไรบ้างฮะบอกนิดนึง เนื้อมันหวาน
เนื้อมันหวาน ขนาดแบบว่าอะไรที่มันร่วงอยู่ข้างบนที่มันยังแต่ก่อนปกติที่มันจะสุก
ครับ
ตรงปิงขั้วมันหลุดออกมาก็คือร่วงใช่ไหมแต่ตรงนี้ของเราล่ะก็คือมันหลุดลงมาแต่ไม่มีอะไรไม่มีขมไม่เป็นปลาร้านะ
ครับ อ๋อก็ยังกินได้ยังเป็นเนื้อแน่นอยู่
ยังกินได้เฉย ยังเนื้อแน่น
โอ้โห สุดยอดมากเลยรุ่นต่อไปนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวถามนิดนึง4-5 เท่าเนี่ยเราได้กี่รุ่น ทุเรียน
ปีที่ผ่านมา <laughs> สี่รุ่น
สี่รุ่นเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นคำบอกเล่าของเกษตรกรตัวจริงนะครับที่ทับทิมไร่ทับทิมทองอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษสนใจติดต่อในเรื่องของทุเรียนปลอดสารพิษได้เลยที่นี่นะครับทุเรียนภูเขาไฟนะครับรสชาติอร่อยแน่นอนนะครับการันตีโดยเกษตรกรปลอดสารพิษด้วยครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เราก็จะแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแบบถูกวิธีประหยัดลดต้นทุนปลอดภัย
โอ้ปกเอา ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ทับทิมมากสำหรับไร่ทับทิมทองในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ